ไม่เสียงหายก็โอ้ย sorry ค่ะ เสียงหายก่อนแล้วทีเนี้ยเราก็ไปกินยาไปฝังเข็มเพราะว่าอย่างหนึ่งคือนิ้งไม่อยากฉีดสเตียรอยด์เข้าไงเออแบบหลายคนก็ไม่อยากให้เราฉีดอะไรเงี้ยด้วยร่างกายเราที่ไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วด้วยเราก็เลยไปครอบแก้วไปฝังเข็มอะไรพวกนี้แทนค่ะ คือก็ไปเจอเขาก็คือไปเจอมาว่าหัวใจไม่แข็งแรงแต่จริงๆนิ้งอะรู้สิ่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ผ่าสมองที่อยู่ ICU แล้วคือหมอทักเราเรื่องหัวใจ แต่ว่าเราอะก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นึกออกปะเราก็แบบเออมัน ก็แบบเออมันเรื่องเล็กๆมั้งเออเนื้อออกมาแล้วแบบเขาก็ทักอีกแล้วว่าแบบคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นทาลัสซีเมียเป็นโลหิตจางเนาะแล้วก็ทีเนี้ยเหมือนแบบพอหัวใจเราไม่แข็งแรงเลือดเราไม่ดีอะมันก็เลยทำให้ส่วนอื่นเราอะแบบขัดข้องอืมใช่ค่ะเคยเป็นซึมเศร้าด้วย โอ้ตอนนั้นมันก็มีหลาย part มีแบบกินยาด้วยแล้วก็ เราว่าพอมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราเรียนรู้กับมันมาขึ้นขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราจะค่อยๆจับจุดตัวเองได้ว่าแบบ